บริษัทใดผู้ประกอบการใดผู้ควบคุมข้อมูลหรือ Data Controller รายใดที่มีฐานข้อมูลอยู่ขนาดไหนถึงจะต้องมี DPO พนักงานควบคุมข้อมูล Data Protection Officer นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีค่าตัวละและเป็นตำแหน่งที่กฎหมายบอกว่าต้องมีส่วนต้องมีจะเป็น in-house จะเป็น outsource อย่างไรเนี่ยกฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับก็ก็คงไม่ต่างจากในอดีตนะครับที่บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์กฎหมายหลักทรัพย์บอกว่าจะต้องมีเลขานุการบริษัทหรือ Corporate Secretary จะเป็น in-house outsource ได้หมดท่านก็ต้องเตรียมพร้อมแล้วว่าในที่สุด DPO หรือพนักงานควบคุมข้อมูลเนี่ย เขาจะอยู่ส่วนใดในโครงสร้างองค์กรแล้วก็ organization chart ท่านจะเป็นยังไงกฎหมายนี้ออกมาไม่ได้เป็นอุปสรรคทางธุรกิจ ทำให้เรามี compliance ที่ดีทำธุรกิจได้อย่างระมัดระวังไม่ต้องกังวลหลังบ้านว่ามันจะรั่ว กฎหมายนี้ มีความเสี่ยงนะครับกฎหมายนี้มีความเสี่ยงเนื่องจากว่าเป็นกฎหมายใหม่ที่ออกมา พร้อมๆกับกฎหมายอื่นๆที่ออกมาในช่วงหลังๆนะเช่นเช่นนะครับมีความรับผิดและโทษ โทษทางแพ่งโทษทางอาญาโทษทางปกครองตัวที่น่ากลัวที่สุดเป็นโทษทางปกครองปรับสูงสุดถึงห้าล้านย่อมลงมาหน่อยก็สามล้านหนึ่งล้านถ้าเป็นโทษทางอาญาก็ปรับประมาณห้าแสนไม่เหมือนกฎหมายเก่าๆที่ปรับที สามพัน บาทหกร้อยบาทอะไรประมาณนั้นนะครับด้วยความที่โทษ ทั้งแพ่งทั้งอาญาทั้งปกครองมีความรุนแรง ผู้ประกอบการทั้งหลายก็ตื่นตัวโดยเฉพาะสายแบงก์สายประกันโทษทางแพ่งศาลเนี่ยมีอำนาจที่จะสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนได้ไม่เกินสองเท่าของความของค่าเสียหายจริง ขณะที่โทษทางอาญาก็ต้องพิสูจน์เรื่องเจตนาหรือประมาทขณะที่ถ้าเป็นโทษทางปกครองก็จะเป็นกรณีของไม่ comply หรือไม่ปฏิบัติตามอันนี้ไม่ต้องดูความเสียหายไม่ต้องดูเรื่องเจตนาหรือประมาทเป็นอาญาแต่ดูว่า comply หรือไม่ถ้าไม่ comply ผิดปกครองทันทีโทษนี้จะค่อนข้างรุนแรงนะครับ คำถามว่าผู้ประกอบการจะรู้ได้ไงว่าพร้อมก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าท่านมีความรู้ ความเข้าใจเรื่อง PDPA ชัดเจนขนาดไหนหมายนี้ต้องบอกว่ากฎหมายนี้ออกมาตั้งแต่ปีเท่าไหร่ สองพันสิบเก้า นะแล้วก็มีมีการพูดการคุยการสัมมนาการคุยใน YouTube สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายก็ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาแบบข้ามคืน ออกมาแล้วให้เวลาท่านในการศึกษาท่านเตรียมพร้อมท่านจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับเพราะงั้นถ้าไม่รู้ก็ไปหาให้รู้ว่าท่านมีความรู้ถึงจุดที่ท่านเข้าใจหรือยังว่าจะต้องปฏิบัติเช่น ท่านจะต้องมีแบบความยินยอม consent มีนโยบายภายในนโยบายขึ้นเว็บไซต์นะครับแล้วก็ให้คณะกรรมการบริษัทบอร์ดท่านอนุมัติลงมาเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นพื้นฐานเลยที่ต้องมีนะครับถ้าบอกว่าไม่รู้ก็แนะนำให้หาที่ปรึกษานะครับที่ปรึกษาก็มีมีคนให้บริการนั่นนี่เยอะแยะในเรื่องของ PDPA นะครับ